สวัสดีครับ
โซเชียลแคมเยอะ
นะครับ สวัสดี เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆ วันนี้พามา คุยทักทายนอกสถานที่ ดูดูวิวด้านหลังครับ สวยๆเลย เห็นเห็นจากในกล้องมันอาจจะดูเหมือนไกลๆเนาะแต่จริงๆแล้วสวยมากนะ อยู่ใกล้ๆเลยนะเหมือนอยู่ข้างหลังเลย เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ จริงๆก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะหน้าหนาวคนก็จะมา มาแบบมาตั้งแคมป์สังสรรค์อะไรกัน อากาศวันนี้ อากาศดีนะครับ ดีที่ไม่ตาย <laughs> เดือนหงายอะ ถ้า ถึงจะร้อนยังไงเราก็ อดทน สู้นะครับ เพื่อเอาบรรยากาศมาฝาก เพื่อนๆกันเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆด้วยเนาะ พอดีก็วันนี้มา ทำธุระที่ที่บ้านเกิดนะนะครับ ก็มีมีโอกาสก็เลย แวะพามาสถานที่เนี่ย ที่มันเป็นธรรมชาติเนาะ ให้พามาเพื่อนๆมาดูกัน ก็เดี๋ยว ช่วงนี้ถ้า ผมไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบโต้ในคอมเมนต์ก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ พอดีติดธุระ
พี่พาเดิน
ยุ่งวุ่นวายนิดนึง เดี๋ยวพาไปดู
เนี่ย
บริเวณรอบๆกันนะครับ เนี่ยแอดมินมาสะกิดเมื่อกี้ ไปพี่พี่ไปพี่ไปมันอะไปเดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศรอบๆ ขวัญ
ครับ
นั่นเพื่อนมานะทักทายเพื่อนหน่อยดิ
ไม่
ขออนุญาต
เป็นเอเขาเป็นสำนักสงฆ์
เนี่ยครับ ก็จะร่มรื่นนิดนึง เดี๋ยวพาไปดูตรงสปริงเวย์น้ำ ไหลเปล่าน้ำยังไม่มาเลยขวัญไหนบอกน้ำเยอะ
น้ำเยอะน้ำเยอะแต่ไม่แต่ยัง
เนี่ยนะน้ำเยอะยังไม่ขึ้นมาไม่ถึงสปริงเวย์เลย เห็นไหมครับ ปกติแล้วถ้าน้ำเยอะๆนะครับก็จะล้น
คนขายของเต็มหมด <laughs> จริงเต็มสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่เหรอ เนี่ยครับถ้าน้ำล้นเนาะถ้าน้ำล้นตรงเนี้ย น้ำเขาก็จะล้น ล้นขึ้นมาเนี้ยบริเวณนี้ปุ๊บแล้วก็จะไหลลง ไปข้างล่างนี่แต่ว่าตอนนี้น้ำไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ก็เลย ไม่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ มีอะไรให้ดูมากนักนะครับ เนี่ยครับก็จะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆเลย สวยงามครับ ยังเป็นธรรมชาติอยู่เนาะ จะมีชาวบ้านเขามาหา มาหาของป่าบ้างมา หาปลาหาอะไรกันบ้าง โอเคครับ วันนี้ก็ เดี๋ยว สวัสดีทักทายเพื่อนๆกันเท่านี้นะครับ เอาภาพบรรยากาศมาฝากกัน นะครับ อากาศเหมือนจะครึ้มนะ ดูท้องฟ้าเหมือนจะครึ้ม เมื่อกี้แดดเปี้ยงเลยโอ้โห อย่างร้อนนะครับ ป่าเดี๋ยว เดินทาง กลับบ้านกันครับ พอดีเดี๋ยวจะไปทำธุระต่อเนี่ย มาผ่านมาก็เลยแวะ เอาภาพบรรยากาศมาฝากกัน นะครับผม ไม่มีใครเลยไม่มีคนเนี่ยใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับ